วันนี้
Eyes of the Eagle.
ก็จะมารีวิว ไอ ดี เบสบาซ่า ไอ ดี นี้ผมเติมไปทั้งหมด
Eyes of the Eagle.
เก้าพัน บาทนะครับ ไปดูกันว่าในเงิน เก้าพัน นี่มีอะไรบ้าง ปืน เอ เค ก็จะเป็นเอ้ยไม่ใช่ ปืน เอ็ม โฟร์ เป็นธรรมดา เอ เค มังกร เอ็ม สิบสี่ Inner Nightmare สกาปลาฉลาม กอซ่า กอซ่าอัพเวลนะ แล้วก็ฟาร์มัส ธรรมดา เอ็ก เอ็ม แปด เอ็ก เอ็ม แปด เจาะเกาะ เอ เอ็น ไม่มี skin ปืนพลาสมา skin ฟรี อักก็ฟรี พาราฟาวปืน อีโว ฟรีเหมือนกัน Kingfisher น่าจะมากับแจกมั้ง หรือไม่ก็ Booyah Pass ปืน จี สามหก skin ฟรี ต่อไป เอส เค เอส skin ฟรีนะ เอส วี ดี ก็ฟรีเหมือนกัน Woodpecker Level หก ปืนอัพเวล เอ ซี แปดสิบ skin ฟรี เอ็ม สองสี่เก้า ร้อยนัด ไม่มี skin เดี๋ยวใส่ skin ให้มัน เอ็ม หกสิบ skin แจกฟรี แล้วก็ปืนคอร์ด ไม่มี skin ต่อไปปืนกลเบา ปืนกลมือ ยู เอ็ม พี น่าจะเป็นกิจกรรม rank เอ็ม พี ห้า ก็สายฟรี วี เอส เอส ก็ skin ฟรี เอ็ม พี สี่สิบ Booyah Pass พี เก้าสิบ Booyah Pass ปืนอะไรวะเนี่ย ซี จี สิบห้า ปืนอะไรไม่รู้ ทอม ทอมสัน ปืนอัพเวล ทอมสัน ซินเดอเรต คอเรซัส อะไรก็ไม่รู้ เวกเตอร์ เวกเตอร์ skin ฟรีนะฮะ เอ็ม เอ ซี Mac สิบ สายฟรีเหมือนกัน ไบซันเจาะเกาะสายเติม ต่อไปเป็นปืนของลูกซอง ลูกซอง มังกรเขียว เลเวลหก สเปซ สเปซ skin ฟรี ซองควง skin ฟรี แล้วก็ Mag เซเว่น Mag เซเว่น อันนี้บอกนี้ได้มาจากอะไรวะ น่าจะแจกฟรี อันนี้ก็แจกฟรี ชาร์จบัตเตอร์ ทอกอน Booyah Pass ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ปืนลูกซองมาใหม่ ลูกซองนัดเดียว ไม่มี skin ต่อไปเป็นของ sniper อันนี้ก็คือ sniper เช่า น่าจะแจกฟรีเมื่อกิจกรรมที่แล้ว คาไม่มี skin Barrett ไม่มี skin เอ็ม ยี่สิบสี่ ก็ไม่มี skin ฮิล sniper ปืนฮิล แล้วก็ วี เอส เค มาจาก Booyah Pass นี่ขนาดเติมไป เก้าพัน นี่ skin ปืนยังไม่มีเลย มีนิดหน่อย คนที่มีปืนเยอะแยะคงจะเติมไปหลายหมื่น อ่าเป็นปืนพกแล้วกัน ปืนพก ปืนอะไร ยู เอส บี ยู เอส พี สายฟรี Desert ไม่มี skin จี สิบแปด ก็สายฟรี ลูกซองสั้นก็สายฟรี เอ็ม ห้าร้อย อันนี้มาจากไหนจำไม่ได้ น่าจะฟรี อันนี้น่าจะเป็นตู้ ตู้ diamond อันนี้สุ่มเอานะฮะ ยู เอส พี สอง ไม่มี skin Mini Uzi สายฟรี ปืนฮิว อันนี้ skin เขาแจกฟรี แล้วก็ hand cannon ปืนนี้ไม่เคยเล่นว่ะ ปืนอะไรไม่รู้ ต่อไป ice gun ไม่มี skin อาวุธปลาก็จะประมาณนี้เอออาวุธระยะประชิดพูดผิด กระทะ สุ่มตู้อีโวไม่ใช่ถูกแล้ว ต่อไปก็เป็นมีดพร้าเขาเรียกว่ามีดมีดพร้าแสงเหนือ ไม้เบสบอล ฟอสไฟเออร์ ฮิตเตอร์อันนี้มาจาก Hyperbook คาตานะ เวทเทด ลูเนสโตนแล้วก็มาจาก Hyperbook เหมือนกัน อันนี้เคียวไอซ์น่าจะเป็นกิจกรรม winter เมื่อปีที่แล้วสองปีสองปีที่แล้วเออใช่ใช่ แล้วก็ มีดสั้นเอาเป็น ข้าวโพดแล้วกัน <laughs> ได้มาจากกิจกรรมแจกฟรีมั้ง ต่อไปหมัดหมัดไอดีนี่มี เติม เก้าพัน มีหมัดเดียวทุกคนคิดเอา ว่าคนมีหมัดเยอะแยะเขามี ไอ้ก็มาดูว่าระเบิดระเบิดเราใช้ระเบิดระเบิดอะไรวะ pumpkin bomb ระเบิดบะอื้อ ต่อไปก็เป็นระเบิดควัน ระเบิดควันไม่มี skin ice wall ก็จะเป็น ice wall ice wall Booyah Pass เมื่อ season ปีที่แล้วไหมวะถ้าจำไม่ผิดปีที่แล้วต้นปีที่แล้ว อาวุธอื่นๆโอเคปืนผา อันนี้เขาเรียกอะไรปืนผาไม่เคยเห็น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ฟรีอันนี้ก็ไม่เคยเล่น อันนี้ก็ skin ไม่มีไม่มี ไม่มี อาวุธปืนก็อย่างประมาณนี้ ไปดูอาวุธปืนเอาเลย มีทั้งหมดกี่กระบอก ไอดีที่ผมเล่นมีหนึ่งกระบอกเดี๋ยวเราไปดูหน้า หนึ่งกระบอกสอง กอซ่าเออหนึ่งหนึ่ง Woodpecker สองกอซ่า สามทอมสัน แล้วก็สี่ เอ็ก เอ็ม แปด ห้า ซองยาว หกสกา เจ็ด เอ เค ปืนเอาเวลไอดีนี้มีทั้งหมดเจ็ดกระบอก อัพสี่หมด บางอันก็ห้าบางอันก็หกไปดูเครื่องแต่งกายว่ามีอะไรบ้างนะส่วนตัวละครมีหมดทุกตัวไม่ดูก็ได้ มาในชุดเขาเรียกว่าอะไรชุด ชุดที่มันเขาเรียกว่าอะไรชุดพร้อมพร้อมเพย์ไม่ใช่ไม่ใช่ชุดชุดไหนไม่รู้ที่มันที่มันมาเป็นชุดนี่นี่มีชุดเดียวนะ ต่อไปเป็นหัว หัวที่เด่นๆก็มีหัวขาวหัวบาวันอะไรไม่มีหรอกมีแต่หัวขาว คือไม่ได้เอาไว้มันน่าจะหมดเยอะเลยเอาแต่หัวขาวพอ ส่วนหน้ากากก็เอาหน้ากากไฟอย่างอื่นมาเขาไม่ได้เอาเพราะว่า เอาอันเดียวให้มันแล้วๆไป ก็นี่นะก็จะมีประมาณนี้แหละหน้ากาก ต่อไปก็เป็นหน้าตาตาไฟก็ไม่ได้เอาไว้เสียดายอยู่ ชุดก็เป็นชุดธรรมดานะกล้ามทองไม่มีหรอก มีแต่ชุดธรรมดาแต่ถ้ากล้ามทองมันราคาถูกก็น่าจะสนน่าจะจัดอยู่ ประเด็นคือมันกินเพชร ก็เลยไม่เอาไว้ ไปกางเกงก็เป็นกางเกงธรรมดา มีกางเกงช้างนี่แหละส่วนกางเกงปีกนกไม่มีหรอกมันแพงก็เลยไม่เอา มาเป็นรองเท้าแล้วกัน รองเท้านี่ไม่ได้เก็บอะไรไว้เลยใช้แต่ตีนเปิ่มต่อไปคอลเลกชัน กระเป๋าก็จะมีประมาณนี้ จำไม่ได้หรอกว่ามันมาจากไหน จำได้แต่เนี่ยตอนเล่นใหม่ มันเป็นสีเขียว มาดูอันนี้เขาเรียกอะไรกองศพใช่ไหม กองศพสมัยก่อนชอบอันนี้นะ แต่ทุกวันนี้ไม่สนใจละใช้นี่แทน มาเป็นอะไรล่ม ล่มอะไรมาไม่ได้รู้ไม่ค่อยได้ใช้ใช้แต่นก ก็ก็เลยไม่ได้เอาไว้ส่วนนกตัวบินก็มีแค่นกเลยแหละไม่ได้เอาไว้สเก็ตบอร์ดของ season ไหนก็ไม่รู้เยอะจัด จำไม่ได้มันนานแล้ว จำได้แต่นี่เดี๋ยวโหลดก็ อันนี้เติมเพชรเอาเพราะงั้นมันแจกฟรีก็เลยเก็บไว้ก็เท่ดีนะ อันนี้คืออะไรเพลง อยากได้เพลงไอ้จำชื่อเพลงไม่ได้ว่ะเสียดายเพลงฮาโลวีนเสียดาย ท่าทาง ท่าทางก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ท่าทางมีทั้งหมดยี่สิบเจ็ดท่านะ ต่อไปเป็นเขาเรียกว่าท่าอะไรท่าเปิดตัวมีทั้งหมดสามท่าท่าแรกก็ นี่ดาวน์โหลด ท่านี้ได้มาก็เหมาหมดตู้เหมือนกันนะ สมัยมาใหม่ๆหลังๆมาออกง่ายจัดจะได้อยู่ทำไมเราเหมาหมดตู้แต่คนอื่นได้แค่เก้าเพชร นี่นะต่อมาก็ท่านี้ แล้วก็ล่าสุดก็ไปจัดท่านี้มาท่านี้เก้าเพชรนะทุกคนโชคดีจัดแรกๆก็อาจจะสุ่มเล่นๆแต่มันได้เฉย ดีใจมาก แต่ว่าท่านี้ก็เท่อยู่เอาท่านี้แทนนะท่าแปลงร่างมีทั้งหมดหนึ่งท่าอันนี้ท่าอะไร ท่าอะไรวะมันมาใหม่ไม่เข้าใจ skin skin อะไร ท่าพิเศษท่าพิเศษก็มีอยู่นะมีท่าพันยาแล้วก็กระโดดข้ามหน้าต่างแบบ แบบอะไรวะแบบเด็กแรป <laughs> อันนี้ก็ท่ากระโดดก็เท่อยู่ ก็จัดไว้หมดไปสามพันกว่าเพชร โปรไฟล์เฮ้ยหล่อจัดใครวะเนี่ย <laughs> พานะพานะแลมโบก็อาจจะเป็นแลมโบไฮเปอร์บุ๊ก มอเตอร์ไซค์คันนี้น่าจะ แจกฟรีวะ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์คันนี้ไฮเปอร์บุ๊กเออเอาคันนี้แหละ คันนี้ก็ก็จะเป็นอะไรวะบูยาพาร์ทสมัยนู่นเมื่อนานมาแล้วสองปีที่แล้ว อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นน่าจะร้านค้าผมซื้อเอากระบะได้มาไงไม่รู้จำไม่ได้ บิ๊กฟุตสายฟรี ปืน ก็มีอะไรโทเค็นที่มัน ใช้ไม่ได้อย่างเช่นอะไรวะเนี่ยนี่นี่ หินแปลงร่างสมัยที่แล้วเมื่อนานมาแล้ว อันนี้อันนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ไม่มีประโยชน์เลย กล่อง มีกล่องอะไรนี่เยอะแยะจัดไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาดู ก็ประมาณนี้นะส่วน ไอ ดี ก็ไม่มีอะไรมากหรอกเติมไปเก้าพันก็ เหมือนไม่เติมอ่ะเก้าพันได้ของมาแค่ ไม่กี่อันก็ประมาณก็จะสรุปประมาณว่า ไอ ดี นี้มีปืนอัพเวลทั้งหมดเจ็ดกระบอก มีหัวขาวมีหน้ากากไฟ ส่วนเสื้อและกางเกงยังไม่เด่นเท่าไหร่ ก็หมดไปเก้าพันนะทุกคน ก็เอาเรื่องอยู่นะเกม Free Fire ถ้าไม่เติมเป็นหมื่นก็คงได้ของไม่ครบ เอาสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละรีวิว ไอ ดี